พี่หมอครับช่วยรับกาวคืนไปทีตอนที่สิบหกคนพิเศษ เป็นอย่างที่กันนึกไว้ไม่มีผิดเพียงเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่เขาและเจ้ากระต่ายออกมาจากโรงอาหารก่อนจะแยกย้ายกันกลับคณะของตัวเองรูปภาพของเขาและเจ้ากระต่ายก็ปรากฏอยู่บนหน้าเพจดังของมหาลัย แอดมินเพจ เอาละค่ะพวกเราสาววายทั้งหลายวันนี้แอดปลื้มใจเหลือเกินเพราะมีลูกเพจส่งรูปน้องแสนดีคนดีคนเดิมของพวกเราและว่าที่คุณหมอกันสุดหล่อมาให้ไม่พูดมากมาดูเอาเถอะค่ะมีการจับมือลูบหัวกันด้วยมันคือยังไงกันคะวานใครก็ได้ช่วยแท็กโพสต์นี้ถามหมอกันให้แอดที เพียงแค่แอดมินเพจโพสต์ไปไม่นานยอดไลค์ยอดแชร์และยอดคอมเมนต์ต่างถาโถมเข้ามาโดยเฉพาะแท็กไปถามพี่หมอกันตามที่แอดมินทิ้งท้ายไว้ดูเหมือนจะเยอะเป็นพิเศษ นกน้อยจิบจิบ อันนี้ยืนยันค่ะเราอยู่ในเหตุการณ์บรรยากาศหวานมากๆ กระเจี๊ยบ สายตาพี่หมอกันมองน้องอบอุ่นเหลือเกินสรุปหมอกันจีบน้องใช่ไหมคะ แอดกันชวี ตัวนิดตัวน้อยแกมาดูเร็วคู่จิ้นคู่จริงของพวกเราแอดน้ำตาลหวานเจี๊ยบ ชื่อหงไม่ใช่ห่านเหมาะสมกันมากๆรบกวนพี่หมอกันมาตอบคำถามทีค่ะแอดกันชวี โอวันตินโธ่น้องแสนดีของพี่โดนหมอตัดหน้าไปซะแล้วแนบสติกเกอร์ร้องไห้ ไม่ใช่แมวแต่เป็นเสือสาวภาพละมุนมากมีแต่คนถามหมอแต่พี่ขอถามน้องแล้วกันตกลงจิ้นหรือจริงคะแอดแสนดี น้ำตาลหวานเจี๊ยบ วายวายน้องแสนดีของเจ้ แนนนี่ แสนดียังไงเล่ามาเลยนะแอดแสนดี มิสเตอร์แบงค์ จะพิมพ์ถามทำไมแอดแนน ว่าแต่พัฒนานะเนี่ยเพื่อนแสนดี แอดแสนดี หมอพิมพ์สวยสุดแล้ว ยังไงคะพี่กันน้องตกข่าวเลยเนี่ยแอดกันชวี หมอแม็กคนคู ว่าไงเพื่อนกันเข้ามาตอบน้องๆหน่อยเร็ว แอดกันชวีและอีกหลายๆคอมเมนต์ตามมาทำเอาแจ้งเตือนจากมือถือของว่าที่คุณหมอกันสั่นละลัวแต่ตอนนี้เขาคงยังไม่มีเวลาดูเพราะสารวนอยู่กับการดูแลอาการของผู้ป่วยในวอร์ด ทางด้านของแสนดีพอมาถึงห้องเรียนก็โดนแนนซักทันที ไงจ๊ะเพื่อนแสนดีนายมีอะไรจะเล่าไหม แสนดีอดรู้สึกขนลุกกับรอยยิ้มที่มีเลสไนของแนนไม่ได้ เล่าเรื่องอะไรล่ะ แสนดีถามกลับ ขณะนั่งลงข้างๆแนน ไม่ต้องมาทำเฉยๆเรื่องพี่กันไง ทำไมนายดูสนิทกับพี่เขาเร็วจัง ยังไม่ทันที่แสนดีจะได้ตอบแนน แบงก์ก็พูดแทรกขึ้น นั่นน่ะสิ เมื่อวานยังดูเหมือนไม่อยากให้พี่เขาไปส่งอยู่เลย จริงๆ มีอะไรที่พวกฉันไม่รู้ไหม แสนดีที่โดนเพื่อนทั้งสองลุมถาม โดยไม่ปล่อยโอกาสให้เขาได้พูดอะไร ก็รีบยกมือขึ้นห้าม หยุดหยุดเลยทั้งสองคน ฉันก็คิดว่าจะเล่าให้ฟังอยู่แล้ว ไม่ต้องทำหน้าจริงจังอยากรู้ขนาดนั้นก็ได้ นี่นายไม่ได้หลอกด่าพวกฉันใช่ไหมเนี่ย แสนดีไม่ตอบกลับอะไรแนน ทำเพียงแค่ขยับยิ้มมุมปากเล็กน้อย ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องทุกอย่างของเขา กับใจแอนตั้งแต่เด็กจนโตให้เพื่อนทั้งสองคนได้ฟัง งั้นก็แสดงว่านายกับพี่กันรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่พอเจอกันอีกครั้ง นายกลับจำพี่เขาไม่ได้ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันคงรู้สึกน้อยใจตายเลย แบงค์พูดออกไปทั้งพิงหลังลงบนเก้าอี้ แถมปลายตามองดูปฏิกิริยาของแสนดี ก็ตอนฉันย้ายไปอยู่อังกฤษ ฉันเพิ่งสิบเอ็ดปีเองนะ แล้วพี่เขาก็ไม่ได้ดูดีขนาดนี้ ตอนนั้นพี่เขาใส่แว่นหนาเตอะจะตาย แสนดีหาข้ออ้างตอบกับเพื่อน ถึงจะเป็นข้ออ้าง แต่ก็แอบจริงนั่นแหละ ใครจะไปคิดว่าใบหน้าภายใต้แว่นหนาเตอะของคุณยักษ์ พอถอดแว่นออกแล้วจะหล่อขนาดนี้ แต่พอหันมามองเพื่อนสาวข้างตัวอย่างแนน แสนดีก็ต้องยิ้มแย่ๆออกมา กับท่าทางเพ้อฝัน บิดตัวไปมา ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าเป็นอะไร วิญญาณสาววายเข้าสิงอีกแล้วนะสิ จะอะไรซะอีก เรื่องของนายกับพี่เขานี่มันพล็อตนิยายรักโรแมนติกเลยนะเนี่ย พบกันตอนเด็ก จากกัน พอกลับมาเจอกัน ก็ตกหลุมรักกัน แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกัน ดะเดี๋ยวก่อน เป็นฟงเป็นแฟนอะไรกันเล่าไปกันใหญ่แล้วแนน อ้าว ตกลงนายไม่ได้รู้สึกอะไรกับพี่เขาเลยเหรอ แนนหุบยิ้มลงมองแสนดีตาเขม็ง ก็ ก็ ก็อะไร แนนยังคงคะยั้นคะยอถาม ก็ ก็ไม่รู้ แล้วเธอก็หยุดพูดได้แล้ว อาจารย์มองมาแล้วนั่น แสนดีพูดตัดบทแนน ก่อนทำท่าหันไปสนใจหน้าจอที่อาจารย์กำลังสอนอยู่ แนนเห็นดังนั้น ก็ก้มหน้าลงไปเขียนอะไรยุกยิกบนกระดาษโพสต์อิทก่อนจะส่งให้แสนดีอ่านข้อความบนนั้น นายแถฉันไม่ได้หรอก เลิกคลาสเมื่อไหร่ ฉันซักนายต่อแน่ แสนดีอ่านจบก็ต้องลอบกลืนน้ำลายลงคอ เริ่มรู้สึกกลัวยายเพื่อนสาวคนนี้ขึ้นมาซะแล้วสิ ส่วนแบงค์ก็ทำเพียงแค่ส่ายหัวเอือมละอาให้กับเพื่อนสาวตัวดี ทางด้านว่าที่คุณหมอกันสุดหล่อ หลังจากลงจากวอร์ด ก็เป็นเวลาค่ำมืดพอดี เสียงแจ้งเตือนจากมือถือของเขายังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะไม่เท่ากับตอนกลางวันก็เหอะ แต่เขาก็ยังคงไม่ได้กดเข้าไปดูว่าทำไมถึงได้สั่นขนาดนี้ สิ่งที่อยากทำตอนนี้ นอกจากรีบกลับคอนโดไปโทรหาเจ้ากระต่าย ก็คงเป็นการนอนละมั้ง เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน แต่ดูเหมือนไอ้เพื่อนข้างตัวเขาเนี่ย กลับอยากให้เขากดเข้าไปดูเหลือเกิน คุณชายหมอครับ ไม่เข้าไปดูหน่อยหรอครับ กันชวีหลีตามองแม็ก พางนึก ทำไมถึงอยากให้เขาเข้าไปดูนักนะ ถ้าเหตุผล เพราะเข้าไปดูรูปของเขากับแสนดี ที่ตอนนี้อาจจะอยู่บนเพจดัง เขาว่าไม่ต้องเข้าไปดูก็ได้ ยังไงซะ เขาก็คิดไว้อยู่แล้ว ว่าต้องมีคนเอาไปลงและจับจิ้นกันเหมือนเคย ถ้าอยากให้เข้าไปดู เพราะรูปกูกับน้อง กูว่าไม่จำเป็นหรอก ก็ตามใจนะ แต่ถ้าว่างก็เข้าไปตอบคำถามน้องๆแล้วกัน เผื่อมึงอยากแสดงความเป็นเจ้าของนะ แม็กพูดจบก็ยกมือขึ้นตบไหล่กันชวีสองสามทีก่อนเดินแยกไปหารถของตัวเอง ส่วนกันก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะตอนนี้เขาอยากกลับไปอาบน้ำแล้วโทรหาเจ้ากระต่ายใจจะขาด หลังจากอาบน้ำทานข้าวเสร็จ กันก็วิดีโอคอลหาเจ้ากระต่าย นี่เป็นครั้งแรกที่เขาวิดีโอคอลหาเจ้ากระต่าย เหตุผลง่ายๆ เพราะอยากเห็นหน้าก่อนนอนเท่านั้นเอง รอสายไม่นาน ภาพเจ้ากระต่ายขนฟูแก้มป่องที่กำลังเผยยิ้มให้เขา ก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอมือถือ ใจแอนกำลังนอนเหรอ อืม แล้วเราล่ะ ทำอะไรอยู่ แสนดีก็กำลังจะนอนแล้วครับ แต่เห็นใจแอนส่งไลน์มาบอกว่าจะคอมาหาเลยรอ จริงเหรอ ทำไมน่ารักอย่างนี้หึ การตอบกลับอย่างหมั่นเคี้ยว ถ้าอยู่ใกล้ จะจับฟัดให้แก้มยุ่ยเลยคอยดู ใจแอนดูเหนื่อยๆนะ แสนดีพูด ทั้งชะโงกหน้า เข้ามาใกล้หน้าจอ ก็นิดหน่อย แต่เห็นหน้าแลบบิกแล้วก็หายเหนื่อย ไม่เชื่อหรอก แสนดีไม่ใช่ยาชูกำลังซะหน่อย จะหายเหนื่อยได้ยังไง แสนดีว่าใจแอนรีบนอนเถอะ แสนดีก็จะนอนเหมือนกัน อย่าพึ่งสิ พี่ยังอยากคุยกับแลบบิกอยู่เลย ไว้คุยกันพรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวแสนดีจะพาเพื่อนไปทานข้าวกลางวันที่คณะใจแอนบ้างดีไหม พอได้ยินแสนดีพูดแบบนั้น กันก็เผยยิ้มกว้างอย่างดีใจ จริงๆนะ พี่จะรอ งั้นฝันดีนะ กระต่ายน้อยของพี่ ครับ ฝันดีเหมือนกันครับ คุณยักษ์ กันได้แต่ยิ้มให้กับหน้าจอมือถือที่อีกฝ่ายกดวางไปแล้ว ก่อนจะนึกถึงคำพูดของเพื่อนสนิทอย่างแม็ก พูดทิ้งท้ายไว้ก่อนแยกจากกันที่โรงพยาบาล เขาเลยกดเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว และแอบตกใจกับแจ้งเตือนหลายร้อยแจ้งเตือนที่เด้งขึ้นมา กันกดเข้าไปดูว่าใครแท็กอะไรมาเยอะแยะ ก่อนจะเผยยิ้มออกมาอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าแท็กส่วนมากถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขาและเจ้ากระต่าย กันชวี ขมวดคิ้ว พลางนึกอะไรนิดหน่อย ก่อนจะกดโพสต์รูปรูปหนึ่งขึ้น ซึ่งก็คือรูปภาพเจ้ากระต่ายที่เขาแอบถ่าย ตอนเจ้ากระต่ายนอนหนุนตักเขาวันก่อน แถมแคปชั่น คนพิเศษ ก่อนจะกดโพสต์ เพียงเท่านี้คงตอบคำถามของทุกคนที่แท็กมาหาเขาได้แล้ว หลังจากโพสต์เสร็จ กันก็วางมือถือลงที่โต๊ะหัวเตียง แล้วเข้าสู่ห้วงนิทราทันที โดยไม่ได้สนใจมือถือที่กำลังสั่น เพราะแจ้งเตือนจากโพสต์ดังกล่าวเลย